บ้านรีโนเวทอีกแล้วครับ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่หมู่บ้านวราบดินทร์วงแหวนลำลูกกา ขอบอกเลยนะว่าบ้านหลังเนี้ยใหญ่มากๆ ครบเครื่องแบบสุดๆที่ดินเนี่ย100 ตารางวาถือว่าใหญ่มาก ตัวบ้านเนี่ย360 ตารางเมตร ดูห้องนั่งเล่นซะก่อนใหญ่แบบสุดๆ ยังกับคฤหาสน์หลังบ้านก็มีสวนไว้ชมวิวนะครับผมโซนต่อไปที่ผมจะพาไปดูจะเป็นโซนห้องครัว บอกเลยนะว่าครบมาก แถมบ้านหลังเนี้ยมีห้องแม่บ้านด้วยนะครับ ผมนี่ชอบห้องนั่งเล่นมากเลย แรกที่ผมจะพาไปดูจะเป็นห้องนอนด้านล่างที่มีขนาดใหญ่มาก และที่สำคัญมีห้องน้ำในตัว มีอ่างอาบน้ำก็พร้อม และมีระเบียงห้องอาบน้ำด้วยนะครับ ห้องน้ำสำหรับรับแขกด้านล่างก็มีนะครับผมเป็นขนาดกระทัดรัด เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูชั้น 2 กันเลย ดูวิวชั้น 2 ที่มองมาจากด้านล่างซะก่อน โอ้โห ยิ่งใหญ่มาก ห้องต่อไป จะเป็นอีกห้องหนึ่งมีระเบียง มีห้องน้ำในตัว ครบทางเดินก็ใหญ่มากเช่นกัน 2 ห้องสุดท้าย ผมจะพาไปดูมีระเบียงเช่นกันนะครับ ระเบียงวิวด้านหน้าบ้าน ห้องนี้เนี่ยใช้ห้องน้ำร่วมกัน 2 ห้อง ห้องสุดท้ายก็มีระเบียงเช่นกัน ผมแอบกระซิบนิดนึง หลังนี้เนี่ยราคาไม่ถึง 7 ล้านนะครับผม ถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ แล้วเจอกันนะครับ